เรื่องราววันนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับก็คือเรื่องง่ายๆอีกหนึ่งเรื่องแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับวันนี้ครับเราจะมาดู everything about colors ครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับสีของภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวๆๆอย่าเพิ่ง judge สิครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินสิครับคุณคิดว่าผมจะมานั่งสอน blue red green แค่นั้นแหละครับแต่ที่จริงแล้วนะฮะจะสอนอย่างนั้นครับ <laughs> แต่ที่จริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นครับแป๊บหนึ่งก่อนครับ give me a chance นะครับให้โอกาสผมก่อนครับอย่างเช่นเรามาลองดูกันคร่าวๆนะครับเคยได้ยินคำว่า blackmail ไหมครับ นั่นแหละครับเห็นไหมล่ะฮะ black ก็คือดำแต่ blackmail ชาวไทยก็รู้กันเยอะนะครับเพราะ blackmail ก็คือการข่มขู่เรียกเอาเงินใช่ไหมฮะนี่ไงครับวันนี้เราจะดูครับว่าทุกๆสีเนี่ยนะครับจะมีความหมายแฝงหรือจะมีสำนวนต่างๆอยู่ในสีแต่ละสีเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับไม่ต้องไปสีไหนแล้วครับเอาแค่คำว่า color เนี่ยนะครับก็มีแล้วนะฮะอย่างเช่นครับง่ายๆก่อนครับ colorblind ก็คือตาบอดสี she is colorblind หรือ I am colorblind ก็คือตาบอดสีครับสองสำนวนครับวันนี้ก็คือหนึ่งครับ when you are drunk you like to show your true colors you like to show your true colors ก็คือแสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมานะครับหลายๆคนเวลาเมาเหล้าก็มักจะแสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมาอยู่เสมอใช่ไหมครับ show someone's true colors แสดงธาตุแท้ครับและวันนี้ครับเหตุผลที่เราจะมาสอนเรื่องราวของสีสันนะครับก็เป็นเพราะว่าสำนวนฝรั่งเขาบอกครับว่า add some color to your life add some color to your life ก็คือเติมสีสันเข้าไปในชีวิตของคุณครับและรับรองว่าคุณนั้นก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นเหมือนกับวันนี้ครับเราจะมาพยายามเติมสีสันเข้าไปในภาษาอังกฤษของคุณครับคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ใช้ได้เยอะขึ้นนั่นเองครับสีที่หนึ่งของเราวันนี้ครับก็คือสีแดงนั่นเองครับ red เวลาคุณร้องไห้นานๆคุณก็อาจจะ <laughs> ตาแดงใช่ไหมครับ red eyes อันนี้ง่ายๆคุณอาจจะเมาหรือคุณอาจจะเขินนะครับ you embarrassed embarrassed ก็แปลว่าอับอายขายขี้หน้ามากหน้าแดงก่ำเลยนะฮะก็คือ you are red faced หรือ she is red faced นั่นเองครับต่อไปครับเอาสำนวนกันบ้างดีกว่าวันนี้ครับมีฝรั่งคนหนึ่งนะครับมาอยู่เมืองไทยนานแล้วก็ปรากฏว่าเป็นหนี้สินกันเยอะมากครับไปบอกกับชาวไทยครับว่า I am in the red ชาวไทยก็ตกใจครับก็โมโหแล้วก็บอก <laughs> I am in the yellow ฝรั่งบอกโอ้นี่จะการเมืองไปไหนครับเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่เสื้อแดงหรืออยู่เสื้อไหนครับ I'm in the red ก็แปลว่าเป็นหนี้นั่นเองครับเหมือนที่สำนวนไทยคือตัวแดงขึ้นกันเต็มเลยใช่ไหมครับซึ่งภาษาธรรมดาเขาเรียกว่า I'm in debt ต้องออกเสียงว่า debt I'm in debt ไม่ใช่ debt นะฮะบ้านเราชอบออกเสียง debt ว่า debt ไม่ได้นะครับอย่าลืมครับ I'm in debt หรือว่า our company is in debt ก็คือ I'm in the red หรือว่า our company is in the red นั่นเองครับเป็นหนี้ครับ ฝรั่งเขาจะมีสำนวนอันนึงครับก็คือ see red อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในการพูดเท่าไหร่ครับ แต่จะใช้ในการเขียนอย่างเช่นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ครับ see red เนี่ยนะครับมาจาก สอง เรื่องราวครับ อันที่หนึ่งก็คือจากวัวกระทิงครับ เวลาวัวกระทิงมันเห็นผ้าแดงใช่ไหมครับ ผ้าแดงมันจะเป็นไงครับ แล้วก็จะวิ่ง มันก็จะโมโหใช่ไหมครับ แต่บ้านเราเนี่ยนะครับ เราจะใช้วัวกระทิงไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีกิจกรรมแบบนั้นครับ แต่ของบ้านเราจะใช้แบบนี้ครับ เวลานักบอลไทยครับ เห็นใบแดงของกรรมการทีไรรู้สึกยังไงฮะ โอ้โห โกรธกรรมการเลยทีเดียวครับ See red ก็คือโกรธหรือโมโหนั่นเองครับ วันนี้ครับคุณอาจจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ หรือว่าอาจจะไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดนะครับว่า red hot ไม่ได้แปลว่าแดงแล้วร้อนนะครับ red hot แปลว่าสินค้าขายดีโคตรนั่นเองครับ ฝรั่งอาจจะบอกคุณว่า I don't eat red meat มันแปลว่าอะไร สิ่งแรกเลยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่า meat เนี่ยนะครับ แปลว่าเนื้อสัตว์นะครับ ไม่ใช่เนื้อวัว ชาวไทยหลายคนนึกว่า meat เนี่ยนะครับ แปลว่าเนื้อวัวครับ ปรากฏไปบอกฝรั่งว่า I'm sorry I don't eat meat but I eat chicken and pork ผมไม่กินเนื้อสัตว์ ผมกินแค่เนื้อไก่กับเนื้อหมูอ้าวมันเป็นโปรตีนเกษตรตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ meat ก็คือเนื้อสัตว์ beef ก็คือเนื้อวัวครับ แต่ red meat ก็คือฝรั่งกำลังหมายถึงเนื้อวัวก็คือ beef สองก็คือ pork ก็คือหมูไม่ใช่ pig นะฮะ pork และสุดท้ายคือ lamb lamb ก็คือเนื้อลูกแกะนั่นเองครับ ต่อไปครับ ถ้าคุณไปที่อเมริกาคุณอาจจะได้ยินคำนี้ครับ He's a redneck ครับ redneck แปลว่าอะไร แปลว่าฝรั่งลูกทุ่งบ้านนอกนั่นเองฮะ ถามว่าทำไมต้องใช้ redneck คอแดง ไม่เกี่ยวกับการกินเหล้านะฮะกับคอทองแดง แต่ redneck ก็คือมาจากพวกนี้ครับชาวนาเนี่ยนะครับ ขุดเนี่ยนะฮะขุดหญ้าขุดดินเนี่ยนะฮะแล้วแดดก็ส่องไปที่คอ ก็เลยเรียกว่า redneck นั่นเองก็คือพวกนะฮะลูกทุ่ง อันดับต่อไปครับ ฝรั่งครับมาเมืองไทยไปบอกเขาว่า you should go to พัฒพงศ์พัฒพงศ์เนี่ยนะฮะก็คือ a red light district นั่นเองครับ red light district ก็คือย่านโคมแดงหรือว่าย่านไฟแดงๆครับ ถ้าน้องๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ยนะฮะลองไปแถวพวกพัทยาหรือว่าพวกพวกภูเก็ตหาดป่าตอง จะมีไฟแดงๆ แล้วจะมีผู้หญิงแบบนุ่งน้อยห่มน้อย และอาจจะมีผู้ชายเนี่ยนะครับขี้เมาขี้เมาหน้าตาอาจจะดูทะลึ่งลามกเลยนะครับอยู่กับสาวๆพวกนี้ red light district ครับ ต่อไปครับวันนี้คุณฝ่าไฟแดงเนี่ยนะฮะฝ่าไฟแดงครับ คุณจะพูดยังไงครับ run a red light นั่นเองครับ หรือเป็นอดีตครับก็คือ I ran a red light ครับก็คือวิ่งผ่านไฟแดงครับ สำนวนต่อไปนี้นะครับเหมาะมากครับสำหรับพวกผู้ชายเจ้าชู้นะครับชอบนอกใจเมียนอกใจแฟนนะฮะสำนวนนี้นะครับก็คือ catch someone red-handed ครับของชาวไทยคือจับได้คาหนังคาเขาทำไมครับ เพราะว่าสำนวนนี้มาจากตอนสมัยก่อนครับ พวกโจรนะฮะก็จะเข้าไปขโมยวัวควายนะครับจากชาวบ้าน แล้วก็คือจับแล้วก็ต้องลากควายออกไปจากหมู่บ้านนะฮะพอปรากฏว่าเจ้าของควายควายหรือวัวบอกเฮ้ยนั่นมันวัวฉันนี่หว่าเฮ้อเปล่านะครับคาหนังคาเขาเลยใช่ไหมครับ แต่ของฝรั่งเนี่ยนะครับก็คือ catch someone red-handed ก็มาจากนี่เลยครับ สมัยก่อนครับชาวอังกฤษเนี่ยนะครับชอบต้มน้ำกินชาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกครับ ปรากฏครับเจ้าของบ้านกินชาก่อนนอนแล้วก็ต้มกาน้ำไว้แล้วก็ไปนอนกาน้ำก็ร้อนเนี่ยนะฮะปิดไฟปุ๊บโจรเข้ามาในบ้านครับก็ต้องลูบลูบคลำคลำหาฟงหาไฟ ไปจับกาน้ำอย่างจังครับ ร้องเจี๊ยกกรีดกรีดกรีดแล้วมือเนี่ยนะครับก็แดงสุดๆเลยนะครับ แล้วก็วิ่งออกจากบ้านแป๊บเดียวครับก็จับได้ เพราะว่าใครที่มือแดงพองเนี่ยนะครับก็คือโจรที่เข้ามาในบ้านดังนั้นครับเวลาเขาบอกว่า I caught him red-handed ถ้าคุณผู้หญิงจะบอกครับ I caught him red-handed คือฉันจับมันได้คาหนังคาเขาเลยทีเดียวครับ สุดท้ายของสีแดงเนี่ยนะครับก็คือวงนี้ครับ because I move like Jagger because I move like Jagger ชื่อวงนี้นั่นเองครับ Maroon ไฟว์ Maroon ก็คือสีแดงเลือดหมูนั่นเองครับ Blue ครับปรากฏเนี่ยนะฮะชาวไทยไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า blue มีความหมายว่าเศร้าโศกนั่นเองครับ ฝรั่งคนหนึ่งครับเดินเข้ามาครับ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเศร้าๆครับ ฝรั่งก็ถามว่า what's wrong you look blue ชาวไทยก็งงฮะ I look blue blue what do you mean blue blue like in Avatar ไม่ใช่ blue อวตารครับ แต่ blue เนี่ยนะครับก็คืออะไรเศร้าโศกฝรั่งบอก you look blue แล้วไม่ใช่ว่าคนไทยเข้าใจผิดอย่างเดียวนะครับ หลายๆท่าน หนังเลยนะครับ ดี วี ดี ผีที่แปลก็ยังแปลกันผิดเลยนะครับฝรั่งบอก you look blue today ดี วี ดี ผีขึ้น เธอดูตัวสีฟ้าในวันนี้ blue ก็คือเศร้าโศกนั่นเองครับ blue อันต่อไปนะฮะก็คือ once in a blue moon ชาวไทยหลายคนถามผมว่าทำไมคนไทยเรียนภาษาอังกฤษมานานแต่ไม่เก่งครับ ผมบอกก็ไม่ยากครับ because you practice once in a blue moon ก็คือคุณซ้อมนะครับนานๆ ครั้งถึงจะทำสักครั้งหนึ่ง once in a blue moon ก็คืออะไรครับ คุณก็เห็นพระจันทร์นั้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินไหมฮะ ก็ไม่มีไงฮะ ก็แปลว่าอะไร ก็ไม่เคยซ้อมหรือว่าแทบจะไม่เคยซ้อมนั่นเองครับ สำนวนต่อไปนะครับก็คือ out of the blue out of the blue ครับผม ออกมาจากสีฟ้า มันแปลว่าอะไรครับ อย่างเช่นครับ ถ้าวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมเนี่ยนะครับโทรไปหาคุณเนี่ยนะครับ แล้วคุณก็คงจะต้องตกใจเถอะว่า เอ้า โทรมาหากันได้ยังไงเนี่ย คุณก็จะต้องบอกว่าอาจารย์คริส called me out of the blue อาจารย์คริสอยู่ดีๆ ก็โทรมาหาฉันเฉยเลย out of the blue มาอย่างไงครับ มาจากท้องฟ้าสีคราม ท้องฟ้าสีครามครับ ไม่เหมือนจะมีอะไร ปรากฏครับคนจะตีกอล์ฟยกเหล็กกอล์ฟมาปุ๊บไม้กอล์ฟปุ๊บ มีแสงฟ้านะครับ แสงไฟออกจากฟ้าก็คือ lightning นะฮะ ฟ้าผ่า ไม่ใช่ thunder นะครับ lightning ก็คือฟ้าผ่า thunder คือฟ้าร้องใช้กันให้ถูกนะฮะ มี lightning ลงมาที่ไม้กอล์ฟของตัวเองใครจะคาดคิดครับว่าท้องฟ้าสีครามมันจะมีฟ้าผ่าลงมาได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ out of the blue ก็คือแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจมันก็เกิดขึ้นมา ต่อไปครับ blue collar worker ก็จะมีการแบ่งกันชัดเจนมากนะครับ ก็คือคนที่เป็นพวกหนุ่มสาวโรงงานนะครับ จะมักจะเห็นว่าเขาจะใส่นะครับเป็นเสื้อเสื้อช็อปหรือเสื้อสีฟ้าฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า blue collar worker นั่นเอง a blue collar worker ไม่ใช่คนทำงานสีน้ำเงินนะฮะ collar ตัวนี้ไม่ใช่ color แต่ collar แปลว่าปกเสื้อนั่นเองครับ so ดังนั้นเวลาเขาจะบอกว่าคนทำงานโรงงานก็คือ blue collar worker ครับ อันต่อไปที่ฝรั่งถามผมเยอะมากนะครับ ก็คือเขาไม่เข้าใจ เพราะไปประเทศไหน พิมพ์เขียวก็คือมันจะเป็นสีฟ้า และในภาษาอังกฤษกับหลายๆภาษาเขาก็ใช้คำว่า blue ครับ มีแต่บ้านเราเนี่ยนะครับใช้พิมพ์เขียว ฝรั่งถามว่าคนไทยนะตาบอดหรือเปล่า เพราะมันเป็นสีฟ้าชัดๆเลยครับ ดังนั้นครับบ้านเราพิมพ์เขียวนะฮะ แต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ print green นะฮะ ต้องเป็น the blueprint ครับเวลาเราจะสร้างตึกนะฮะก็ต้องมีพิมพ์เขียวก็คือ the blueprint ครับ ส่วนของผมเนี่ยนะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มมากหรือสีกรมท่าเขาเรียกว่า navy blue ครับ อย่าลืมครับทหารเรือทหารเรือเขาเรียกว่า navy ไม่ใช่ navi นะครับ เพราะ navi จะเป็นพวกชาวอวตารนั่นเองครับ